สวัสดีค่ะ พบกับครูเค้ก DIY Craft นะคะ คลิปนี้ครูเค้กจะมาสอนวิธีการจัดช่อดอกไม้ช่อช็อกโกแลตเฟอเรโร่นะคะ อยู่ในช่อเดียวกันค่ะ เป็นทรงที่ทันสมัยและทำง่ายใช้วัสดุไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็เราสามารถนำไปมอบเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีทำง่ายๆกันนะคะ
อุปกรณ์มีวัสดุตามนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีทำกระดาษสาญี่ปุ่นหรือเรียกว่ากระดาษสาเกาหลีนะคะ ในแผ่นที่เราซื้อมา ครูเค้กใช้2แผ่นซ้อนกันแล้วใช้กรรไกรตัดแบ่งออกเป็น3ส่วนค่ะ ในแนวยาวแบบนี้นะคะ แผ่นแรกเราจะตัดครึ่งค่ะ เพื่อที่จะห่อกับแท่งโฟมนะคะ ใช้หมุดนะคะ ยึดเอาไว้ถ้าเทปใสอาจจะไม่แน่นนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กระดาษยาวที่เหลือ5แผ่นนะคะ ให้ด้น ใช้นิ้วมือด้นแบบนี้นะคะ ดูสวยเป็นธรรมชาติค่ะ จีบเป็นลักษณะของโบนะคะ ทำทั้ง5แผ่นเลยค่ะ ใช้ยางรัดของนะคะ ยางรัดถุงแกงนะคะ รัดเอาไว้ตรงขอบห่างประมาณ2เซนติเมตรนะคะ ทำทั้งหมด5แผ่นค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วด้นค่ะ ลองทำดูนะคะ เราจะจีบตรงกลาง แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเรียงตัวกันสวยนะคะ กลีบกระดาษหรือว่าตัวกระดาษเขาจะฟูเป็นธรรมชาตินะคะ เมื่อเข้ากลุ่มครบทั้ง5แผ่นแล้วก็จะได้เป็นทรงกลมฟูสวยงามเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ด้นง่ายมาก โอเค ตอนนี้ครูเค้กเตรียมแล้วนะคะสำหรับช่อที่เราจะใส่ดอกไม้แล้วก็ช็อกโกแลตลงไปค่ะ เตรียมช่อ ตรงนี้เราจะมาเริ่มที่จะเตรียมช็อกโกแลตกันค่ะ ช็อกโกแลตเราใช้อยู่3ลูกนะคะ แพ็คนี้3ลูก ก็มีไม้อเนกประสงค์แล้วก็ถุงแกงนะคะ ตัดแยกส่วนออกมาแบบนี้นะคะ 1แผ่นใช้ได้อยู่ 2 อัน นำช็อกโกแลตออกมา เอามาวางกับฝ่ามือนะคะ ทำให้เป็นหลุมแบบนี้ แล้วก็คว่ำช็อกโกแลตลงไป แล้วก็ ห่อหุ้มให้แน่นๆ โดยใช้เทปใส ในการ ยึดด้านล่างนะคะ เราติดให้แน่นๆ ไม่ให้มีช่องอากาศเข้านะคะ แน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ เสร็จแล้วนำมาต่อ กับไม้ลูกชิ้นหรือไม้อเนกประสงค์ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเตรียมช็อกโกแลตนะคะ ความยาวของไม้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราค่ะ ส่วนดอกไม้ก็เหมือนกัน อันไหนที่สั้นเราก็เสริมไม้ได้นะคะ ดอกกุหลาบที่ครูเค้กเตรียม ต่อไปเราจะมาเตรียมกระดาษอีกสีหนึ่งเพื่อที่จะตกแต่ง ในดอกไม้ 14 x 14 เซนติเมตรนะคะ ขยุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เทปใสยึดนะคะ ใครที่มีกรรไกรฟันหยักก็สามารถใช้กรรไกรฟันหยักได้ ยึด กับไม้ ตอนนี้เรา ทำ จีบกระดาษเรียบร้อยแล้วยึดกับแท่งไม้นะคะ เพื่อที่จะใส่เสริมตรงช่องว่างช็อกโกแลตกับดอกไม้ค่ะ ใครที่ไม่มีกรรไกรฟันหยักเราก็ใช้กรรไกรฟันตรงได้นะคะ การจีบตรงนี้ไม่ซีเรียสว่าจะออกมาสวยหรือไม่นะคะ เดี๋ยวดูภาพรวมก็จะสวยเองค่ะ ตอนนี้เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามา ปักดอกไม้กันค่ะ ไม่ต้องใส่กาวชุบกาวตรงโคนก็ได้นะคะ เราจะปักดอกแรกตรงกลาง แล้วอีก3ดอกที่เหลือนะคะ เราก็จะปักเป็น3มุมนะคะ เป็น3มุม ดอกกุหลาบเราจะใช้อยู่4ดอกค่ะ เป็นดอกพลาสติกหรือดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ ช็อกโกแลต3ลูกตรงช่องว่าง นะคะ ถ้า ฐานที่เราทำกว้างไปดอกไม้ไม่เป็นทรงกลมก็ขยับดอกไม้ เข้ามาข้างในอีกนิดนึง ให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะทรงกลมนะคะ ตรงนี้ใครมีใบไม้หรือกระดาษอย่างอื่นสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เพื่อไม่ให้เห็น กับแท่งโฟมด้านล่างนะคะ แต่ครูเค้กจะเลือกใช้กระดาษสาอีกสีหนึ่งเพื่อให้สีตัดกัน กับช่อสีชมพูของเรานะคะ ใส่ตรงช่องว่าง เพื่อเก็บรายละเอียดค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ใช้ประมาณ 12 ถึง 15 ชิ้นนะคะ วิธีการทำ ไม่ยากเลยนะคะ ใครที่ชอบงานแบบนี้นะคะ สามารถกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel ของครูเค้กได้นะคะ ใส่กระดิ่งด้วยค่ะ ตรงนี้ครูเค้กมัด ริบบิ้นแล้วก็ใส่โบเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่อช็อกโกแลตเฟอเรโร่ช่อดอกไม้ของเราสีหวานแหววมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวครูเค้กจะ พบกับทุกคนใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ